วันนี้นะครับในช่วงแรกของร่วมด้วยช่วยกันทุกทิศทั่วไทยนะครับจะพาไปติดตามโครงการดีๆนะครับที่ ดีแทค ร่วมกับโรงพยาบาลเด็กนะครับเปิดสายด่วนขึ้นมานะครับนั่นก็คือ 1415 นะครับวันนี้ในช่วงแรกนะครับจะพาไปพูดคุยนะครับกับหัวหน้าฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หรือว่าโรงพยาบาลเด็กที่ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังหลายท่านนั้นรู้จักและก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับวันนี้จะพาไปพูดคุยกับคุณสุฑาวรรณ์ ไชยมูลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะครับของโรงพยาบาลเด็กหรือว่าสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนั่นเองนะครับคุณสุฑาวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกที่ทั่วไทยทางวัน Rescue TV เตือนภัยแล้วก็วิทยุร่วมด้วยช่วยกันทั่วประเทศในวันนี้นะครับแต่ว่าเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังได้ติดตามกันด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดสายด่วนนะครับก็คือหมายเลขสายด่วนที่จะใช้นะครับที่ทางด้านโรงพยาบาลกับทางด้านของ
ค่ะ
ดีแทค ร่วมกันเปิดเนี่ยคือจะใช้สายด่วนก็คือ 1415 นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โครงการนี้ต้องสอบถามที่มาที่ไปของโครงการนี้ก่อนครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับคุณสุฑาวรรณครับ
ค่ะ ดิฉันขอเรียนเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะว่าสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เราจะรู้จักกันในนามโรงพยาบาลเด็กนะคะ
ครับ
เราจะเป็นโรงพยาบาลเด็กของรัฐบาลเพียงแห่งเดียวนะคะที่ดูแลเด็กเฉพาะเลยนะคะแล้วก็สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
เด็กของพวกเราที่ดูเนี่ยเราจะดูเฉพาะโรคที่ยุ่งยากซับซ้อนทั้งนั้นนะคะแล้วก็รับส่งต่อมาทั่วประเทศในแต่ละปีเนี่ยเป็น
อืม ครับ
300,000 400,000 รายเชียวนะคะแล้วก็นอนก็หมื่นกว่าราย
โอ้ครับ ครับ อืม
ไอ้บริการทางโทรศัพท์เนี่ยโรงพยาบาลก็มีมาตลอดนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็มีบริการมา มากกว่า10 ปีแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราใช้หมายเลขโทรศัพท์9หลักหรือว่า10 หลัก
ครับ ครับ
มากกว่า80เลขหมายใน10หน่วยบริการในสถาบันของเรานะคะ
อืม
แต่ละปีแต่ละปีก็มีผู้ที่สนใจใช้บริการมากกว่าแสนคนนะคะ
อืม
ทีนี้อย่างที่อยากจะเรียนว่าเลข8หลักหรือ9 หลักหรือ10หลักเนี่ยมันจะยุ่งยากมากเลยนะคะเวลาเกิดเหตุวิกฤตขึ้นมา
ครับ ครับ อืม
จำก็ไม่ได้ผู้ปกครองก็ไม่สะดวกนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ในโอกาสที่โรงพยาบาลเด็กครบรอบ60 ปี
อ๋อครับ
เดือนมิถุนาปีนี้ค่ะ
ครับผม
เราก็ได้รับความร่วมมือที่ดีจาก ดีแทค นะคะเข้ามาช่วยเราในการพัฒนารวมตั้ง80เลขหมายที่ดิฉันได้เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ครับ อืม
มาเป็นหมายเลขเดียวคือ 1415 สายตรงโรงพยาบาลเด็กค่ะ
อืมครับ
เพื่อจะลดความยุ่งยากความลำบากของผู้ปกครองนะคะ
ครับผมอ๋ออันนี้คือถ้าสอบถามเรื่องของการให้บริการของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับตอนนี้ทั้งการให้บริการปกติทั่วไปถ้าไม่นับแบบสายโทรศัพท์นะครับที่มีการโทรมาสอบถามเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าแออัดมากเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
เด็กป่วยเยอะมากค่ะแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมฤดูกาลบ้างนะคะช่วงนี้ก็หน้าร้อน
ครับ
เด็กก็เจ็บไข้ไม่สบายมากขึ้นแต่ละวันเรามีที่
อืม
OPD ของเราเนี่ยคนไข้เป็นพันคนนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้คุณต้องนึกภาพอย่างนี้ค่ะคนไข้เด็กพันคนเนี่ยต้องบวกผู้ปกครองไปอีกอย่างน้อย 1,000 นะคะ
ครับ
ค่ะเพราะว่า เด็กไม่สามารถมาโรงพยาบาลเองได้ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยเสมอ
อืม ครับ
ฉะนั้นความแออัดเนี่ยก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็คิดว่า ทีมผู้รักษาไม่ว่าแพทย์หรือผู้บริหารต่างๆก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆเราได้รับคุณภาพของการบริการที่ดีอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ ครับผมอืมฮะอันนี้ถ้าหากว่าการให้บริการนี่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนโดยเฉพาะของทางโรงพยาบาลก็คือสถาบันสุขภาพเด็กนะครับแห่งชาติมหาราชินีที่นี่นี่ก็คือจะรับเฉพาะผู้ป่วยเด็กนะครับที่ไม่ใช่โรคทั่วไปใช่ไหมครับหรือว่าโรคทั่วไปก็ยังพอมีบ้างนะครับ
อ๋อโรคทั่วไปก็มีบ้างค่ะ
ครับครับ
รับเฉพาะเด็กนะคะต่ำกว่า 15 ปี
ครับ
ค่ะ
อืมฮะ
ค่ะแล้วก็โรคทั่วไปมีบ้างแต่ว่าเราเนี่ยเป็นการรักษาระดับตติยภูมินะคะ
ครับ
คือโรคยุ่งยากซับซ้อนเช่นยังไงเช่นเด็กที่เป็นโรคหัวใจ
ครับ
นะคะเด็กที่หน้าท้องคลอดมาแล้วหน้าท้องไม่มีผนังหน้าท้องเด็กไม่มีสมองหรืออะไรลักษณะอย่างนี้ค่ะอะไรที่ยากๆโรงพยาบาลอื่นๆรักษาไม่ได้ก็จะส่งมาหาอาจารย์แพทย์ที่นี่
อืม ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นเป้าหมายหลักของพวกเราก็คือต้องดูแลเด็กกลุ่มนี้นะคะยากๆส่วนว่าปฐมภูมิปกติเด็กเจ็บไข้ไม่สบายทั่วไปก็ยังมีใช้บริการอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมฮะอย่างสายตรง15 1415เนี่ยนะครับที่จะมีการเปิดให้บริการนี่นะครับอันนี้จะรับปรึกษาเรื่องอะไรบ้างครับทางโรงพยาบาลทางขีดความสามารถของโรงพยาบาลที่สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้เนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะดิฉันขอเรียนอย่างนี้นะคะ
ครับ
1415เนี่ยให้ปรึกษาสุขภาพเด็ก
ครับ
ทุกโรคนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยในระยะเบื้องต้นเนี่ยค่ะเราจะกำหนด กลุ่มเป้าหมายหลักๆเอาไว้ก่อน นะคะอย่างเช่นว่าเรื่องของไข้เลือดออกนะคะเรื่องของเด็กสุขภาพเรื่องทั่วไปของโรคหัวใจนะคะเรื่องคลินิกนมแม่นมแม่ของเราก็ไม่ใช่นมแม่แบบปกตินะคะเช่นเด็ก ผู้ปกครองที่มีลูก ปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ จะดื่มนมแม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะจะไม่ใช่เด็กนมแม่ที่คุณแม่นมคัดจะทำยังไงอย่างนั้นไม่ใช่
ครับ
คนละแบบกันนะคะ ทีนี้ในแต่ละส่วนเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่รับ เฉพาะเชี่ยวชาญเฉพาะโรครับไปก่อนเบื้องต้นเมื่อโทรเข้ามานะคะจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะสกรีนว่าอันไหนที่เป็นโรคทั่วไปที่ทางพยาบาลผู้รับสายตอบได้เลยก็จะตอบแต่อะไรที่เป็นเฉพาะกิจเฉพาะทางแล้วก็มีความยุ่งยากซับซ้อนก็จะส่งต่อในที่นี้คือโอนสายให้อาจจะเป็นสายพยาบาลเฉพาะทางด้านไข้เลือดออกหรืออาจารย์แพทย์เฉพาะทางด้านไข้เลือดออกอาจารย์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคหัวใจอะไรลักษณะอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม
ฉะนั้นถ้าผู้ฟัง ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเด็กไม่ว่าจะธรรมดาหรือยุ่งยากซับซ้อนก็สามารถมาใช้บริการที่1415 สายด่วนโรงพยาบาลเด็กได้ค่ะ
ครับ อืมฮะก็คือตอนนี้ถ้าถามถึงเรื่องของความสะดวกนะครับในการที่มีหมายเลขสายด่วนนะครับกับก่อนหน้านี้นี่นะครับเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับคือมีความคาดหวังยังไงบ้างครับเนี่ยสำหรับการมีหมายเลขสายด่วนนะครับ1415ขึ้นมาเนี่ยครับ
ค่ะ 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 ปกตินะคะ
ครับ
เราเนี่ยมีหมายเลขที่ดิฉันได้เรียนตะกี้ว่า9หลัก 10หลักเนี่ย
ครับ ครับ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ 10,000 ครั้งในการรับโทรศัพท์โดยเฉลี่ยแต่ตั้งแต่เราเปิดตัวมาตั้งแต่เดือน
ครับ ครับ
ธันวาคมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
เดือนหนึ่งประมาณ 30,000 ครั้งแล้วอะค่ะ
อืม
ที่มีคนโทรเข้ามานะคะแล้วก็เรามองว่าการที่ให้บริการทางโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นความต้องการของคนในยุคปัจจุบันจริงๆนะคะคือ คงจะทราบนะคะเมื่อลูกเจ็บป่วยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะร้อนใจมากกว่าคนทั่วไปนะคะอาจจะเจ็บไข้เล็กน้อยแต่ว่าความรู้สึกของผู้ปกครองจะดูยิ่งใหญ่มากถ้าเกิดไม่มีที่พึ่งที่ไว้วางใจได้หรือคำปรึกษาที่เชื่อถือได้เนี่ยเขาก็จะอุ้มลูกมาหาหมอนะคะต้องออกกันมาแต่เช้ารถติดบนถนนกว่าจะมาพบแพทย์ซึ่งบางครั้งโรคแต่ละอย่างเนี่ย
อืม
ผู้ปกครองสามารถดูแลแล้วก็เด็กหายได้โดยที่อยู่ที่บ้านก็เป็นได้นะคะอย่างไข้สูงมากๆคุณพ่อคุณแม่ก็ตกใจนึกว่าเอ้ยกลัวลูกจะเป็นไข้เลือดออกแล้วก็รีบหอบลูกมานะคะที่โรงพยาบาลหยุดงานขาดรายได้ขาดเสียเงินทองอะไรเยอะแยะไปหมดโรงพยาบาลมองว่าเรื่องแบบนี้ถ้าเรามีที่ปรึกษาที่เชื่อถือได้และมีความชำนาญนะคะก็เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลที่จะต้องช่วยกันดูแลเด็กๆการมีโทรศัพท์แบบนี้ขึ้นมาเขาก็สามารถจะมีความมั่นใจในการดูแลลูกของเขาได้นะคะก็ไม่ต้องเดินทางมา
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับผมอย่างโรงพยาบาลนี่นะครับเวลามีคนโทรเข้าไปที่สายด่วนนี่หมายถึงว่าทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์จะเป็นผู้รับสายแล้วก็เป็นผู้ที่ให้คำแนะนำใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
งั้นดิฉันขออนุญาต
ครับ
แนะนำวิธีใช้นิดหนึ่งนะคะเผื่อท่านผู้ฟังจะได้เป็นประโยชน์คือเมื่อไหร่ที่ท่านมีปัญหาด้านสุขภาพเด็กหรือต้องการข้อมูลข่าวสารต่างๆของโรงพยาบาลเด็กนะคะเพียงแต่ว่ากดมาที่1415นะคะ
ครับ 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 อืม
ท่านก็จะได้ยินเสียงตอบรับก่อนในเบื้องต้นนะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็ปฏิบัติตามนั้นเลยเช่นถ้าเกิดท่านมีปัญหาเรื่อง
อืม
ลูกปากแหว่งเพดานโหว่แต่อยากดื่มนมแม่ทำได้ไหมท่านก็กด 3นะคะ
อืมครับ ครับ ครับ
กด3เนี่ยสายจะไปตรงที่ พยาบาลซึ่งดูแลและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนมแม่ระดับประเทศเลยค่ะอยู่ที่นี่เขาก็จะให้คำแนะนำของคุณได้เลยแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะกดอะไรดีนะคะก็กดมา1415แล้วบอกอาการลูกมาค่ะหรือว่าท่านต้องการอะไร
ครับ อืม ครับ
พยาบาลที่เขารับสายอยู่เนี่ยเขาก็จะโอนเป็นยังจุดที่เหมาะสมให้เช่นเด็กตัวเขียว
อ๋อครับ
ลูกเป็นโรคหัวใจตอนนี้ตัวเขียวมากจะทำยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
พยาบาลก็จะโอนไปที่คลินิกโรคหัวใจให้นะคะ
ครับ
ค่ะก็พยาบาลปลายทางของคลินิกโรคหัวใจเขาก็จะตอบให้ทันทีเพราะว่าในจุดบริการตรงนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ค่ะ
อืม ครับ อืมฮะคือตอนนี้เนี่ยนะครับการให้บริการตั้งแต่เริ่มเปิดให้บริการมานี่นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้หรือว่าท่านผู้ฟังนะครับที่มีลูกก็คืออายุต่ำกว่า15ปีก็คือสามารถที่จะใช้บริการโทรมาสอบถามได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อืมนะฮะอันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับว่าเฉพาะเด็กต่ำกว่า15ปีเท่านั้นเพราะว่าลักษณะของโรคแล้วก็การรักษาจะแตกต่างจากการรักษาของผู้ใหญ่ใช่ไหมครับคุณหมอครับครับ
ใช่ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็เป็นความชำนาญของโรงพยาบาลเด็กด้วยค่ะ
ครับผม อืมฮะดังนั้นเนี่ยเวลาโทรมาปุ๊บเนี่ยนะครับมีไหมครับที่แบบ
ค่ะ
จะคือต้องเข้าสู่ระบบอัตโนมัติก่อนถูกต้องไหมครับ
มันจะมีเสียงรับอัตโนมัติไว้ก่อนแต่ถ้าเร่งด่วนในนั้นก็จะมีว่าให้กดติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยด้วยค่ะ
ครับ ครับครับ อืมถ้าหากว่า
ในหมายเลขอันนั้นค่ะแป๊บเดียวค่ะฟังแป๊บหนึ่งแล้วก็
อ๋อ ครับ ครับ
สามารถที่จะกดศูนย์ได้เลยคือถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าอะไรแล้วล่ะ1415ก่อนแล้วกดศูนย์ได้เลยนะคะก็จะเข้าสู่ระบบของเจ้าหน้าที่รับแล้วก็จะส่งต่อให้กับคนที่เกี่ยวข้องได้เลยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืมฮะแต่ว่าถ้าหากว่าโทรมาตอนแรกถ้าหากว่าไม่ใช่โรคเร่งด่วนนะครับหรือว่าเหตุด่วนที่ต้องขอการขอความช่วยเหลือเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดนะครับต่างๆที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นสารบัญเวลาเราเปิดหนังสือใช่ไหมครับว่ากดหนึ่งเพื่อฟังเรื่องโรคเกี่ยวกับอะไรเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะกดหนึ่งเนี่ยเพื่อสอบถามข้อมูลทั่วไป
อืม ครับครับ ครับครับ
ยกตัวอย่างเช่น วันนี้น้องท้องเสียมากนะคะ
ครับ อืม
ตกใจว่าจะเป็นอหิวาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะมาพบหมอได้ไหมคะกี่โมงอันนี้คือข้อมูลทั่วไป
ครับ อืม ครับ
คุณกดหนึ่งได้เลยค่ะอันที่สองมีปัญหาสุขภาพกดสองเนี่ยปัญหาสุขภาพอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่ง
อืม
เรื่องทั่วไปเช่นอะไรดีคะ
ครับ
เช่นลูกจมน้ำจะช่วยเหลือยังไง
อา ครับ
ค่ะก็กด2นะคะ ถ้ากด3ก็เป็นคลินิกนมแม่อย่างเช่นยกตัวอย่างไปแล้วนะคะกด 4ก็เป็นศูนย์ไข้เลือดออกไข้สูงมากจะใช่ไข้เลือดออกหรือเปล่าสังเกตอย่างไรนะคะก็กดที่4ไป
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้ก็จะมีกด5เนี่ยสำหรับโรงพยาบาลทั่วไปที่เขาจะส่งเด็กมารักษาต่อที่เราก็อำนวยความสะดวกกับโรงพยาบาลด้วยนะคะกด 5เนี่ยก็จะพบศูนย์ส่งต่อได้โดยตรงเลย
ครับ อืม ครับ
คุยกันเลยว่าเตียงว่างไหมอาจารย์แพทย์คนไหนที่จะรับเด็กคนนี้นะคะก็จะสะดวกสำหรับโรงพยาบาลด้วยอันนี้คือ้ลักษณะที่
โอ้ครับ โอ ครับ
เสียงตอบรับอัตโนมัติแล้วก็ถ้าท่านคิดว่า
ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะใครกันแน่นะที่จะช่วยเราได้ก็ขอให้ช่วยกดศูนย์นะคะ
ครับ อืมครับก็คือมีทั้งกรณีที่เร่งด่วนแล้วก็ไม่เร่งด่วนนะครับก็ลองฟังไปเรื่อยๆลองฟังดูก่อนก็ได้นะครับใครที่อยากจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่
ทดลองใช้บริการก็คือมีการให้บริการนะครับหมายเลขสายด่วนนี่นะครับแต่ละหมายเลขที่เรากดเนี่ยให้บริการในเรื่องอะไรบ้างเผื่อเวลามีเหตุฉุกเฉินจำเป็นหรือว่าจำเป็นที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเนี่ยก็สามารถใช้บริการได้ทันทีหรือว่าถ้าเร่งด่วนจริงๆก็คือให้กดศูนย์จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ทีนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถามถึงเรื่องของการให้บริการของเจ้าหน้าที่ที่คอยรับสายอยู่นี่นะครับจะให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยไหมครับหรือยังไงครับ
24 ชั่วโมงค่ะ
อืม
เราจะมีผู้ที่รับบริการอยู่
ครับ
แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
ครับ
ส่วนแรกเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทั่วไปที่เราเรียกว่าโอเปอเรเตอร์
อืม
นะคะกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพที่เชี่ยวชาญด้านเด็ก
ครับ ครับ
แต่ละด้านนะคะ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นอาจารย์แพทย์
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับโรคแต่ละโรค
อืม
ทีนี้เนี่ยเมื่อโทรเข้ามาที่ 1415 เนี่ยค่ะสายเนี่ยจะไปอยู่2ส่วนก่อนก็คือส่วนแรกถ้าคุณกดไปที่โอเปอเรเตอร์ท่านก็จะพบกับนักเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ซึ่งจะตอบ
ครับ ครับ อืมครับ
ข้อมูลทั่วๆไปให้ได้ถ้ากดไปเลข2ก็เจอคุณพยาบาลที่จะเกี่ยวข้องกับโรคแต่ว่าทางสายแพทย์เนี่ยณวันนี้เรายังไม่มีให้กดตรงนะคะเนื่องจากก็เป็นที่ทราบว่าท่านก็จะ
ครับ ครับ อื ม ครับผม
ยุ่งมากนะคะแต่พยาบาลจะเป็นคนพิจารณาว่าอะไรที่ในข้อมูลที่ซับซ้อนเกินกว่าที่พยาบาลจะให้ความ
<chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ
ช่วยเหลือคุณแม่ได้ก็จะโอนตรงไปที่อาจารย์แพทย์ค่ะ
ครับ อืมนะเพราะว่าเวลา
ค่ะระบบมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ภายในของการจัดการของโรงพยาบาลเด็กนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับเวลาคุณหมอหรือว่าอาจารย์หมอเข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยส่วนมากก็จะมีภารกิจในการที่จะตรวจรักษาคนไข้เป็นหลักนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องที่ซับซ้อนเกินที่แบบคุณพยาบาลที่รับเรื่องไว้ปุ๊บเนี่ยนะครับบอกว่าซับซ้อนเกินไปแล้วอันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอก็จะแล้วแต่กรณีกรณีไปไม่ได้หมายความว่าจะมีคุณหมอคอยรับสายแล้วก็คอยให้รับการปรึกษาทุกสายไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้ก่อนนะครับอืมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
ครับ
โรคบางโรคเนี่ยถ้าถึงมือหมอเนี่ยก็หมายความว่าคุณแม่ควรจะพยาบาลก็ควรจะแนะนำว่าคุณแม่ค่ะพาน้องมาหาแพทย์ได้เลยวันนั้นวันนี้หรือตอนนี้เลยที่ห้อง
ครับ อืม ครับ ครับ
ER เตรียมอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
มากกว่าเพราะถ้าจะถึงอาจารย์หมอแล้วอะค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับตั้งแต่เปิดบริการมาก็คือตั้งแต่ช่วงเรียกว่าเป็นช่วงรอยต่อนะครับหน้าหนาวเข้ามาสู่หน้าร้อนตอนนี้หลายคนก็บอกว่าร้อนมากนี่นะครับโอ้เด็กๆในบ้านเราที่ไปใช้บริการนะครับคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆไปใช้บริการเนี่ยโรคอะไรครับช่วงนี้ที่แบบควรระมัดระวังนะครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้ที่โรคก็เป็นทั่วไปของเด็กนะคะก็มีเป็นไข้
ครับ
นะคะท้องเสีย
ครับ
ค่ะตอนนี้เยอะเลยนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคที่ไม่ควรเป็นก็คือโรคเด็กจมน้
ครับ
ำในช่วงปิดเทอมจะมีเด็กจมน้ำ
ครับ
สถิติมันจะมากทุกปีค่ะอันนี้ก็เป็นโรคที่
อืม ครับครับ
ฮิตนะคะในตอนนี้ส่วนอันนี้โรคทั่วไปส่วนโรคอื่นๆที่เป็นโรคเฉพาะทางเนี่ย
ครับ
เราไม่มีฤดูกาลหรอกค่ะอย่างเช่นเด็กโรคหัวใจก็ไม่มีฤดูกาลนะคะเด็กคลอดออกมาพิการแต่กำเนิดก็ไม่มีฤดูกาลอันนี้ของเรา
อืม ครับ ครับ ครับ
เตียง เป็นคุณหมอมีเคสอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะอันนี้ก็โรงพยาบาลต้นทางก็จะพิจารณาแล้วก็ส่งมา
ครับผม อืม
รักษาอีกทีถือว่าน้องเป็นอาการมากหนักแล้วก็ต้องนอนค่ะ
ครับ อืม ครับจากการเปิดให้บริการมาบอกว่าสายที่เคยรับได้ประมาณเดือนละประมาณ10,000สายตอนนี้เพิ่มเป็น3เท่านี่นะครับดูแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ3 เท่าค่ะ
ยังสามารถที่จะรองรับการให้บริการหรือว่าแนวทางในการพัฒนาในอนาคตเนี่ยนะครับจะนำไปสู่รูปแบบไหนยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะก็ตอนนี้นะคะ
ครับ
เราทดลองบริการมาแล้วก็พบว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆนะคะแล้วก็ผู้ปกครองก็ใช้บริการเยอะมากขึ้นมากขึ้นทางทีมผู้บริหารนะคะโดยท่านผู้อำนวยการศิราพรสวัสดิวรเนี่ยท่านก็มีแนวคิดว่าตอนนี้เราเก็บข้อมูลเก็บปัญหาต้องยอมรับว่าเป็นช่วงของการเปิดบริการนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะร่วมมือกับทางเครือข่ายพันธมิตรที่ดีที่สุดของเราก็คือดีแทค
ครับ อืม
นี่แหละค่ะ
ครับผม
ในการที่จะพัฒนาระบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะเราคิดว่าช่องทางนี้มันเป็นช่องทางที่ช่วยคน
อืม ครับ
ช่วยเด็กของเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ดูเป็นประโยชน์จริงๆการพัฒนาก็มีต่อเนื่องต่อไปนะคะก็คิดว่าอย่างไรเสียเนี่ยเรื่อง
ครับ อืม
1415 ก็น่าจะเป็นที่พึ่งของคุณพ่อคุณแม่ได้ต่อไปในอนาคตอีกค่ะค่ะ
ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับคุณสุมนทาครับ
ค่ะดิฉันมีสักประโยคหนึ่งได้ไหมคะสุดท้ายค่ะ
คุณสุมนวันนะครับ ครับผมเชิญครับครับผม
อยากจะเรียนว่าอย่างนี้นะคะว่า โทรศัพท์แม้ว่าจะเป็นเครื่องมือเล็กๆนะคะแต่ดิฉันมั่นใจว่ามันจะช่วยเราในการสร้างสุขภาพเด็กให้แข็งแรงได้นะคะแล้วก็จะเป็น
ครับ อืม
แนวทางที่จะเป็นที่พึ่งของผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีและโรงพยาบาลเด็กเองก็ยินดีที่จะให้บริการทางด้านนี้อยากเชิญชวนนะคะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาด้านสุขภาพของลูกหรือมีต้องการข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเด็กทดลองใช้
ครับ
1415 สายตรงโรงพยาบาลเด็กนะคะ
ครับ
พบปัญหาหรือมีอะไรก็สามารถจะแจ้งได้ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณรายการมากนะคะที่ให้โอกาสค่ะ
ครับผม ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ